จจริงๆสง่งสายตาให้กันปิ๊งปิงปิ๊งดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วนะ่า hmm. ก็ไปกอนก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจอยากจะขออุ้มหน่อยนะดูสาวใครทำไม ใจจริงๆมองแล้วหน้าก็ไปกอด็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้หน่อยนะก็อยากจะขอสักทีหชื่นใจก็อยากจะขุมหน่ยนะหยุดครับุดหยอนะหยนะหยุดนะหยุนหยุดนรหยุดนะยนะหยดนยะนดูนนเหนนนนดะ อลูกสาวใครทาไมถูกใจจริงๆสรงสายตา